ในปี 2025 รถบ้านได้กลายเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่ผู้คนที่ชื่นชอบการเดินทางและการใช้ชีวิตแบบอิสระ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและการเดินทางระยะไกลกำลังเฟื่องฟู หนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้คือ Mazda Motorhome รุ่นใหม่ที่เปิดตัวพร้อมนวัตกรรมล้ำสมัย ซึ่งผสมผสานความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัว Mazda Motorhome ปี 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักเดินทางยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความเป็นอิสระและคุณภาพชีวิตระดับพรีเมียม โครงสร้างภายนอกของรถมาในโทนสีเมทัลลิกสมัยใหม่ เส้นสายตัวรถเน้นความโฉบเฉี่ยวตามเอกลักษณ์ของ Mazda พร้อมไฟหน้าเลดที่สว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความสวยงามให้กับรถ ไม่เพียงแต่เป็นรถสำหรับเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของรสนิยมและความทันสมัย ภายในของ Mazda Motorhome ได้รับการออกแบบด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้หนังแท้ ไม้ธรรมชาติและวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นเตียงนอนขนาดใหญ่ห้องน้ำในตัวครัวขนาดเล็กพร้อมตู้เย็นเตาไฟฟ้าและไมโครเวฟรวมถึงโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถพับเก็บได้อย่างชาญฉลาด ระบบแอร์แบบปรับอากาศอัตโนมัติและเครื่องกรองอากาศช่วยให้ภายในรถสะอาดและสบายในทุกฤดู หนึ่งในจุดเด่นของ Mazda Motorhome รุ่นนี้คือการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างครบวงจร ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงระดับพรีเมียมจาก Bose ที่ให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทางมีระบบควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนสำหรับเปิดปิดไฟ เปิดแอร์หรือแม้กระทั่งตรวจสอบสถานะพลังงานของรถ นอกจากนี้ยังมีระบบ GPS และกล้องมองรอบคันที่ช่วยในการจอดในที่แคบหรือขณะขับผ่านเส้นทางทุรกันดาร Mazda ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด โดยติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งเหมาะกับการเดินทางไปยังพื้นที่ภูเขาหรือเส้นทางธรรมชาติที่มีความชันสูง สำหรับประเทศไทย Mazda Motorhome ปี 2025 ได้รับการออกแบบให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศของไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นระบบกันความร้อนที่ดีเยี่ยมหลังคาเสริมฉนวน ระบบระบายอากาศที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงช่วงล่างที่ออกแบบมาให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีบนถนนขรุขระทำให้การเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือแม้แต่ชายหาดในภาคใต้เป็นเรื่องสะดวกและสนุกมากขึ้น Mazda Motorhome ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์การท่องเที่ยว แต่ยังเป็นการใช้ชีวิตแบบมีสไตล์ เหมาะกับทั้งครอบครัวคู่รักหรือแม้แต่นักเดินทางเดี่ยวที่ต้องการค้นหาความหมายใหม่ของคำว่า บ้านเคลื่อนที่ ในยุคที่อิสระกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต รถรุ่นนี้คือคำตอบของการเดินทางที่ไร้ขีดจำกัดในแบบที่หรูหราและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน